ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ เหนียวแหวงแชนแนลมาอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้กินก้อยไข่มดแดงยามมื้อเช้านะครับ โอ้ มื้อนี้อากาศเย็นดี ฝนตกเมื่อคืนนะครับพี่น้อง มากินกับข้าวเหนียวนะครับ ก้อยไข่มดแดง กับปลาแดกบอง มีปลาแดกบองนำนี่พี่น้องนะครับ <laughs> กินนำกัน อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ แซ่บๆ ผักก็มีหลายอย่างนะครับ ผักสะระแหน่ ใส่ก้อยไข่มดแดง แซ่บเลยพี่น้อง จ้ำปลาแดกใส่นำ คุยไข่มดแดงใส่นำ มะเขือเปราะก็มี มีหลายผัก กินเบิดบ่บุ ซึ่งเป็นหวัดนะครับพี่น้อง ใส่บักพริกนิดนึง ผักสลัด สลัดปลูกเอาเองนะครับ กรอบเลย สลัดกรอบ เอ้า ดังแฮง ก้อยไข่มดแดงมีแม่เป้งปนนำนะพี่น้อง มีแม่เป้งนำ ออกส้มๆ หน่อยหนึ่ง แซ่บ แซ่บ หมากถั่วพูเข้ากับ <laughs> หลายผัก ซี่ก็มี มีหลายผักนะครับ ผักกาดขาวนี่ บ่ฮู้ว่าสิกินเบิดหรือบ่ จ้ำปลาแดกนะ โอ้ จ้ำปลาแดกมันจั่งนัวครับ อันนี้กินบ่เบิด แกะห่างออกไปจุ่มน้ำไว้เกิดอีกเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ย อยากสีกปลาแดกเนี่ย สีกซะแล้ว สีกทั้งปลาแดกทั้งก้อยไข่มดแดงหมดเนาะ สีกปลาแดกต้องดูดมือ ต้องสีกปลาแดกให้ดูดมือ ผักมันคือกรอบดีจัง ห่อไข่มดแดง เพิ่งเป็นหวัด โอ้ มะเขือ เปาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับเด้อ ช่องเฮียแหวงแชนแนลนะครับ กินข้าวซื่อๆ ดอก มื้อนี้กินอยู่ในบ้านครับ ฝนตก ข้างนอกฝนตกครับ มื้อนี้ ตกแต่เมื่อคืน ออกไปไสบ่ได้ ฝนตก หนาวครับ แม่เป้ง <laughs> ก้อยไข่มดแดงแม่เป้ง ผักมันกรอบเลยครับ ผักสลัด ปลูกเอาเองนะครับ อันนี้ปลูกใส่น้ำ บ่ได้ปลูกใส่ขี้ดินนะครับ ปลูกใส่น้ำ ปลูกผักสลัดใส่น้ำ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ผมบ่รู้จัก กรอบอยู่ ครับผม คำเขาลงก่อน <laughs> มันแซ่บหลาย โอ้ กินข้าวแซ่บจังเลย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อครับ อย่าลืมช่องเฮียแหวง Channel นะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ได้ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน มีเงินมีทองหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ แซ่บครับ